สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พรเพ็ญพยากรณ์เรามาดูดวงความรักความสัมพันธ์ของเดือนกรกฎาคม วันที่ 15 ถึง 31 กรกฎาคมนะคะ มาดูดวงความรักของราศีตุลกันนะ รักที่มีประเด็นเป็นปัญหานะคะ ขอดูความรักของคุณตุลหน่อยนะคะ ดวงโดยรวมนะคะ ไม่ได้ระบุของใครคนใดคนหนึ่งนะไพ่เป็นไวเวอร์ซ่าสลับกันได้นะคะ ขอดูพลังงานความรักของคุณตุลหน่อยนะ คุณตุลเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้10 เหรียญ5 ถ้วย The Chariot 4 ไม้ แล้วก็ Knight of Cups คนรักของคุณตุลคนรักของคุณตุลเป็นอย่างไรบ้างขอดูหน่อยนะ The Moon 4 ดาบ The Hangman 3 ดาบ แล้วก็ Queen of Pentacles ความรักระหว่างคุณทั้งคู่นะคะ ที่ผ่านมาเป็นอย่างไรกันบ้างขอดูหน่อยนะคะ ความรักที่ผ่านมาของคุณ เป็นอย่างไรกันบ้าง8 เหรียญ Queen of Wands Queen of Swords The Hermit แล้วก็ King of Wands โอ้ <laughs> คุณตุลนะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นเรื่องราวของ มีการเสียอกเสียใจอะไรสักอย่างนะคะ ตัวของคุณตุลช่วงนี้น่าจะมีความ เติมเต็มในเรื่องราวของครอบครัวนะคะ อย่างเช่น ความสุขนะคะ10 เหรียญค่อนข้างที่จะดีนะคะ เงินทองเฟื่องฟูนะคะ ช่วงนี้มีเงินมีทอง มีเรื่องราวของรถบ้านที่ดินมีความสุขนะคะ มีความเติมเต็มในเรื่องราวตรงนั้นนะคะ แต่มันมีความเสียใจ เกิดขึ้นนะคะ มีความเสียใจเสียดายเสียความรู้สึกในเรื่องราวอะไรสักอย่างนะคะคำว่าครอบครัวอาจารย์ไม่รู้นะว่าเป็นแบบไหนเพราะมีไพ่ครอบครัวสองตัวขึ้น ครอบครัวหนึ่งมีความเติมเต็มความสมบูรณ์แบบมากมายนะคะ แต่เสียใจคุณตุลมีความเสียใจเสียดายกับปัญหาในเรื่องราวของครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งที่กำลังเริ่มต้นนะคะ อาจจะเป็นครอบครัวใหญ่ของคุณตุลก็ได้ที่มีพ่อแม่นะคะ ความเป็นพ่อแม่ความเป็นความสมบูรณ์แบบในคุณตุลของคุณอะที่เป็นความเป็นสมบูรณ์แบบในครอบครัวใหญ่นะคะ แต่ครอบครัวที่กำลังเริ่มต้น อาจจะมีปัญหาในเรื่องราวของความรักนะคะ ที่รู้สึกว่า การเดินทางมันมีประเด็นของการเดินทางหรือเรื่องราวของความห่างไกลอยู่ไกลกันก็ได้นะมีเรื่องราวของการไม่ค่อยได้มาหากันเสียใจในเรื่องราวของการเดินทางมาหากันหรือไม่ได้มาหากันตรงนั้นนะคะในเรื่องราวของครอบครัวในเรื่องราวของความรักนะคะ ที่มีประเด็นกันนะคะเสียใจในเรื่องราวตรงนั้นนะ ตัวของคุณคนรักของคุณตุลนะคะช่วงนี้อาจจะไม่สบายก็ได้นะมีความไม่สบายเกิดขึ้นนะคะดูแลตัวเองด้วยนะ The Moon คือความลังเลสงสัยมีความไม่สบายอกไม่สบายใจหรืออาจจะอยู่ใน safe zone ของตัวเองนะคะแน่นิ่งในพื้นที่ของตัวเองเลยนะคะรู้ทุกเรื่องแต่ไม่แก้ไขปัญหาใดๆทั้งสิ้นมันมีเรื่องราวของความรักสามเศร้าเกิดขึ้นในปัญหาของคำว่า มันอยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับคำว่าครอบครัวใหม่ที่กำลังก่อร่างสร้างตัวในมุมนั้นนะคะมีเรื่องราวของความรักสามเศร้าเกิดขึ้นมีความน้อยอกน้อยใจในเรื่องราวของปัญหานะคะ ในอดีตที่ผ่านมาความรักของคุณทั้งคู่นะคะมีการที่ คุณตุลกับคนรักของคุณนะน่าจะเป็นคู่กันแหละนะคะในเรื่องราวนี้รู้สึกว่าเป็นคู่กันที่มีความ เข้าคู่เป็นครอบครัวนะคะมีความสมบูรณ์แบบแต่มันมีเรื่องราวของปัญหาที่ทำให้คนรักหรือตัวของคุณตุลเองหรือคนรักของคุณตุลมีการตั้งแง่ตั้งงอนใส่กันนะคะทั้งที่คุณเป็นคู่กันรักกันดูแลกันทุกอย่างมีความพร้อมสับใส่กันแต่มันมีประเด็น มันเป็นปัญหาที่ทำให้มันมีช่วงจังหวะเพราะชีวิตคนนะคะมันไม่มีความราบรื่นหรอกเนาะมันมีช่วงจังหวะที่ทำให้คุณเป็นปัญหาเป็นประเด็นอาจจะอยู่ด้วยกันมานานมากแต่อยู่ดีๆทำไมถึงมามีประเด็นกันเกิดขึ้นมีความนิ่งเงียบใส่กันนะคะตั้งกำแพงใส่กันด้วยนะแล้วก็ทำงานใครทำงานมันอยู่มุมใครมุมมันเลยนะคะต่างฝ่ายต่างมีเหตุและผลซึ่งเป็นเหตุผลที่อยู่ในมุมของใครของมันนะคะเป็นคู่กันมาระยะหนึ่งรู้สึกว่ารักกันดีอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแต่มันมีประเด็นนะคะ อาจจะมีบ้านเล็กบ้านน้อยเกิดขึ้นในตำแหน่งของความรักนะคะเพราะอาจารย์เห็นมันเป็นไพ่สามดาบมันขึ้นอยู่ในตำแหน่งของครอบครัวใหม่ที่กำลังก่อร่างสร้างตัวอาจจะเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยเกิดขึ้นในมุมนี้นะคะคุณตุลอาจจะมีเรื่องราวของความรักสามเศร้าที่มีบ้านเล็กบ้านน้อยนะ ประมาณนั้นนะคะ ตัวของคุณตุลถ้าพูดได้บอกได้นะคะกับปัญหาความรักตรงนี้ถ้าพูดได้บอกได้คุณจะบอกคนรักว่าอะไร Knight of Swords ค่ะ The Sun หกไม้ อัศวินไม้นะคะ Knight of Wands สี่ถ้วยตัวคุณตุลเองบอกว่ามันมีเรื่องราวของความปุบปับฉับพลันฉันก็รับไม่ทันตั้งตัวไม่ทันเหมือนกัน ฉันไม่คิดว่ามันจะมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นอาจจะมีเรื่องราวของความลับแตกกันเกิดขึ้นก็ได้นะคะแตกปุบปับฉับพลันไม่ทันตั้งตัวนะคะไม่รู้ไม่คิดมาก่อนไม่คิดไม่ฝันมาก่อนว่าเรื่องราวมันจะเกิดขึ้นอาจจะมีการพูดอะไรปุ๊บปั๊บฉับพลันหรือทำอะไรปุ๊บปั๊บฉับพลันแบบไม่ได้ตั้งใจนะคะทำแล้วมันมีความพลาดเกิดขึ้นด้วยก็ได้นะมีเรื่องราวของลูกเกิดขึ้นนะคะมีเรื่องราวของลูกเรื่องราวของบุตร นะที่ต้องดูแลรับผิดชอบนะคะตัวของคุณตุลบอกว่า ฉันไม่คิดว่ามันจะมีเรื่องราวตรงนี้ปุ๊บปั๊บฉับพลันฉันตั้งตัวไม่ทันฉันตั้งรับกับเรื่องราวตรงนั้นไม่ทัน เธอจะทำยังไงกับปัญหานี้กับเรื่องราวของลูกล่ะเรื่องราวของครอบครัวล่ะเธอจะยังไงเธอจะทำยังไงฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะทำยังไงเหมือนกันฉันก็เหนื่อยและฉันก็ รู้สึกไปไม่เป็นอยู่คือแบบเขาเรียกว่าทำอะไรไม่ถูกอะไปไม่เป็น ฉันก็จะนั่งดูอยู่ตรงนี้เธอจะทำยังไงกับปัญหานั้น เป็นอารมณ์เหมือนอึ้งอะค่ะคุณตุลเหมือนเป็นอารมณ์อึ้งที่รู้สึกเจออะไรสักอย่างที่มันปุบปับฉับพลันแล้วตั้งตัวรับไม่ทันนะคะแล้วก็เลยเป็นอารมณ์ที่แบบว่าไปไม่เป็นก็เลยนั่งนั่งนิ่งๆอยู่ที่ของตัวเองใช้เหตุใช้ผลใช้เหตุผลในการพิจารณาเรื่องราวต่างๆนะคะก็บอกคนรักอ่ะ เธอจะทำยังไงเธอจะจัดการเรื่องนี้ยังไง ด้วยความที่ว่าตุลเองนะคะเป็นความที่แบบ ด้วยความที่ว่าอารมณ์ของคุณตุลนะคะมีความแปรปรวนนะคะปุ๊บปั๊บฉับพลันตัวของตุลคุณตุลเองอาจจะมีการพูดอะไรปุ๊บปั๊บฉับพลันก็ได้นะคะถ้าไม่ใช่ว่าฝ่ายตรงข้ามหรือคนรักพูดหรือทำอะไรสักอย่างในเรื่องราวของความปุ๊บปั๊บฉับพลันตัวของคุณตุลเองก็อาจจะมีทำอะไรที่เร็วๆด่วนๆด้วยเพราะคุณตุลเป็นคนธาตุลมนะคะลม แม่ธาตุด้วยนะคะมีอารมณ์แปรปรวนค่อนข้างที่จะเร็วขึ้นก็ขึ้นน่ากลัวลงก็ลงเร็วนะคะฉะนั้นมีความแปรปรวนในอารมณ์ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะอาจจะพูดอะไรสักอย่างออกไปโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะ มีเรื่องราวว่าตูนก็บอกว่าไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันมันเป็นไปแล้วมันเรื่องราวมันเกิดขึ้นไปแล้วฉันก็ตั้งรับไม่ทันเหมือนกันฉันก็รอดูอยู่ตรงนี้ว่าเธอจะทำยังไงนะคะมีความบทจะนิ่งก็นิ่งซะตุลนะคะบทจะนิ่งก็นิ่งเฉยไม่พูดไม่จาเงียบนะคะคนรักของคุณตุลก็ไปไม่เป็นนะคะเป็นอารมณ์นั้นเหมือนกับว่าตกใจกับปัญหาตั้งรับไม่ทันแล้วก็เลยบทจะเงียบก็เงียบไปเลยนะคะเป็นแบบนั้นเนาะทีนี้ เขาบอกว่าคุณตุลบอกคนรักว่าเธอจะทำอะไรเธอก็ทำฉันจะนั่งดูเธออยู่ตรงนี้แหละดูซิว่าเธอจะทำอะไรยังไงนะคะประมาณนั้น อาจจะมีการที่คุณตุลอาจจะใส่ลงไปแล้วก็ได้นะคะอาจจะใส่ชุดใหญ่ไฟกระพริบไปแล้วแหละนะคะแล้วก็รอดูคนรักว่าคนรักจะทำอะไรยังไงต่อนะคะ ขอดูหน่อยซิทีนี้ถ้าคนรักของคุณตุลพูดได้บอกได้จะบอกคุณตุลว่าอะไรขอดูหน่อยนะ The Devil ค่ะ The Death Page of Wands King of Swords 8ไม้อาจารย์มองว่าตัวคนรักของคุณตุลนะคะน่าจะ ตอบออกมาว่า รู้แหละว่าไอ้เรื่องราวของความปุ๊บปั๊บฉับพลันด้วยอารมณ์หุนหันพลันแล่นของเธอ เธอพูดออกมาเพราะความรักที่เธอมีให้เพราะความผูกพันที่เรามีด้วยกัน เรื่องความรักที่มันเป็นประเด็นถ้าเธอจะจบฉันก็ไม่ว่านะ ถ้าเธอจะไม่เอาฉันแล้วฉันก็ไม่ว่าเพราะฉันรู้ว่าฉันผิดจริงๆ เธอคงตั้งกำแพงใส่ฉันเธอคงไม่เอาเธอคงแบบไม่ต้องการที่จะให้มีเราอยู่ในจุดนี้ฉันรู้ว่าฉันผิดความรักที่ฉันไปทำให้เธอเสียใจความรักที่ใหม่ความรักใหม่ที่ฉันเกิดขึ้นในมุมนั้นฉันรู้ว่าทำให้เธอเจ็บทำให้เธอรู้สึกไม่ดีแต่ฉัน ถามว่าฉันยังรักเธออยู่ไหมฉันก็ยังรักนะฉันก็ยังอยากที่จะมีเธออยู่แต่ด้วยความที่ว่ามันมีการแยกตัวออกเป็นครอบครัวไปแล้วนะคะในมุมนั้น ก็ ตัวของคนรักของคุณตุลก็ประมาณว่าก็จะพยายามทำดีที่สุดแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่ามันมีความผูกพันผูกบ่วงไปแล้วกับเรื่องราวของความรักที่เกิดขึ้นในอีกมุมอีกคนนึงนะคะ แล้วก็ ไม่รู้ว่าตัวของคุณตุลจะให้อภัยไหมถ้าให้อภัยก็อาจจะไปต่อแต่มันเป็นเรื่องราวของความรักสามเศร้าไงเป็นเรื่องราวของครอบครัวที่มีครอบครัวออกไปแล้ว2ครอบครัวนะคะเป็นบ้านออกไปแล้วอีกบ้านนึงไปแล้วอ่ะก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะแล้วแต่คุณตุลเลยแล้วแต่คุณตุลจะตัดสินว่าถ้ายังจะอยู่ด้วยกันก็อยู่ด้วยกันได้แต่ว่ามันเป็นความรักสามเศร้าไงแต่ถ้าจะให้ฉันเลิกหรือให้ฉันเลือกฉันเลือกไม่ได้ฉันก็เลือกไม่ถูกเหมือนกัน เลิกไม่ได้ค่ะภรรยาก็รักนะคะผู้หญิงอีกคนก็รักหรือพูดง่ายๆว่าสามีคนก็รักอีกคนนึงของฉันก็รักอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นความรักทั้งสองฝ่ายนะคะรักทั้งสองฝั่งนะเลือกไม่ได้ตัดสินใจไม่ถูกนะคะตัวของคุณตุลนะคะสังเกตคนรักของคุณด้วยนะคะถ้ามีความรักที่มีความรุ่มหลงหรือ ผิดปกติไปในเรื่องความเป็นตัวตนของเขานะคะอาจารย์บอกเลยว่า ถ้าไม่ดีว่าคนรักของคุณมีความลุ่มหลงมัวเมาในเรื่องราวของความรักที่นอกเหนือจากคุณไปที่มันไม่ใช่ปกติของคนรักของคุณก็ไปพิจารณาดูเนาะพาไป หาพระหน่อยก็ดีนะคะให้เขาสวดมนต์ไหว้พระหน่อยก็ดีนะคะเพราะ The Devil มันขึ้นมาในเรื่องราวของความรักที่มีความ เกิดขึ้นในมุมใหม่ที่ปุ๊บปั๊บฉับพลันตรงนั้นนะเขาอาจจะไปรักปุ๊บปั๊บฉับพลันอะไรขนาดนั้นก็ไม่รู้รักมากมายหลงมากมายกับผู้หญิงคนนั้นหรือผู้ชายคนนั้นก็ดูคนรักของคุณด้วยนะเผื่อเขาไม่ใช่ตัวตนของเขานะคะเผื่อเขาผิดปกติเนาะคำว่าผิดปกติก็ ในเรื่องราวของมนต์เสน่ห์ใดๆนั่นแหละค่ะนะคะบางคนจะงงอะไรผิดปกติอะไรนะคะ ในเรื่องราวของมนต์เสน่ห์ใดๆเผื่อเขาโดนอะไรมาตรงนั้นนะคะ ขอดูหน่อยนะคะว่า อนาคตของคุณทั้งคู่จะเป็นยังไงขอดูหน่อยนะอนาคตของคุณทั้งคู่ 10ถ้วย ความรักครอบครัวการเดินจาก8ถ้วย8เหรียญ8ดาบนะคะ8ถ้วย8ดาบและ2ถ้วย2เหรียญอาจารย์มองว่าถึงแม้ จะอยากออกจากความรักที่มันเป็นประเด็นที่มันอึดอัดมากแค่ไหนอาจารย์ก็มองว่าออกไม่ได้อยู่ดีละค่ะเพราะคุณตุลและคนรักของคุณรักกันเคยมีความสุขเคยเป็นครอบครัวกันมาอยู่นานมีความสุขด้วยกันมาตั้งนานเนี่ยจะให้เดินจากกันไปง่ายๆคงยากค่ะไม่ว่าจะเป็นคนรักของคุณตุลหรือตัวของคุณตุลเองก็ออกยากอาจารย์บอกเลยว่าออกยากออกไปก็ต้องวนกลับมาหากันเหมือนเดิมเพราะคุณสองคนยังรักกันอยู่นะคะ ลองพิจารณาดูในเรื่องราวของความรักแล้วกันเนาะเพราะอาจารย์มองว่าคุณสองคนยังรักกันอยู่ไปจากกันยากมากนะคะยังยึกยื้อยึกยือออกยากเนาะประมาณนั้นนะคะอันนี้ดวงความรักของคุณตุลนะคะ ประมาณนี้ถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาหาอาจารย์นะคะที่เบอร์โทร 0884531019 0884531019 ค่ะ ID Line เดี๋ยวอาจารย์ทิ้งไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอให้เนาะแล้วก็ใครต้องการให้ความรักของคุณกลับมาเป็นความรักหรือว่าอยากให้ผูกพันในเรื่องราวของความรักมากขึ้นนะคะก็ทักมาหาอาจารย์อาจารย์มีวิธีช่วยคุณนะคะทุกคนต้องขึ้นอยู่กับบุญและวาสนาของแต่ละคู่ด้วยเนาะแล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์เนาะลืมบอกค่าครูนะคะค่าครูของอาจารย์นะคะ 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาโปรโมชั่นช่วงกลางวัน299 บาทค่ะช่วงกลางคืนนะคะค่าครูปกติ599เนาะ ฉะนั้นใครต้องการได้คิวกลางวันก็ทักมาหาอาจารย์นะจองคิวไว้นะคะถ้าหากว่าคิวว่างฉะนั้นก็ดูได้เลยนะขอบคุณทุกๆท่านนะคะสำหรับคลิปนี้อาจารย์ต้องไปแล้วนะสวัสดีค่ะ